กูว่างง ชีวิต กับพวกหมอดูร่างทรงผู้วิเศษวิโส และกูยังได้ยินนะ ของแท้ ญาณทิพย์ของแท้ญาณทิพย์ของแท้ ตรวจสอบได้ แต่กูว่ามันเพ้อเจ้อ หมอดูร่างทรงในประเทศเรากูเห็น ไอ้ฝากดวงนั่นก็มีมาขายกำไลหินอะไรนะ กูไปนั่งฟังคลิปมาแล้วมีคนส่งคลิปให้กูดูบอกว่าฝากดวง ราคาถูกมากพิธีกรรมไม่มีราคาแค่หลักร้อยบรรจุในหลอดแก้วมีมวลสาร กูก็นั่งฟัง ราคาหลักร้อยกูก็ว่าราคาหลักร้อยเท่าไหร่กูก็นั่งฟังมันยังไม่พูดราคาไงราคาหลักร้อยหาไม่ได้อีกแล้วพิธีกรรมมากมายมหาศาลรวมกันกี่พันจบกี่พันคนสวดกี่เมืองกี่วัดกูก็นั่งฟังราคาหลักร้อยน่าจะมา299หรอมั้งมึงรู้ไหมราคาหลักร้อยเขาเท่าไหร่999 บาทอ๋อราคาหลักร้อยขาดอีกบาทเดียวจะกลายเป็นหลักพันอีกบาทเดียวเป็นหลักพันราคาหลักร้อย999 บาทฝากดวง อีกบาทเดียวหลักพัน มันใช้คำว่าหลักร้อยก็ถูกของมันนะ คนก็อู้ตื่นเต้นราคาแค่หลักร้อยฝากดวงราคาหลักร้อยมึงโง่มึงโดนหลอกราคาหลักร้อยอีกบาทเดียวพัน จากหลักร้อยกระโดดไปหลักพันห่างกันบาทเดียว ก็มีคนปัญญาอ่อนไปเชื่อเอาดวงไปฝาก โอ้ยกูแบบกูมหัศจรรย์ไทยแลนด์มากกำไลข้อมือกำไลข้อมือ หินแท้ปลุกเสกจากสารพัดที่ ร่ำรวยเงินทองเปิดโชคเปิดลาภสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อะไรอ่ะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกูฟังคำพูดนะกูฟังแล้วกูฮามาก ทำพิธีแล้วดีใจมาก ที่มีลูกศิษย์เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง กูฟังแล้วกูแบบลูกศิษย์ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะทำพิธี อ่ะพวกมึงไปทำพิธีกันให้หมดกูจะดูว่าพวกมึงจะทำพวกมึงเนี่ยจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยวิธีการขายเนี่ยวิธีการหลอกเนี่ยวิธีการที่ทำให้พวกมึงเนี่ยไปจ่ายเงินจ่ายทองทำพิธีกรรมกับซื้อเครื่องรางของขลังไอ้พิธีที่มึงไปทำน่ะถูกฟรีเขาทำให้มึงฟรี แต่ไอ้เครื่องรางของขลังที่เขาสร้างคอนเทนต์เป็นกระแสให้มึงหลงเชื่อแล้วสุดท้ายเขาก็เอามาขายมึงเนี่ยมึงโดนหลอกเรียบร้อยแล้วก่อนมึงจะโดนหลอกมึงยังมาพูดกันว่าเขาทำพิธีฟรีเขาไม่ได้เก็บตังค์แล้วมึงน่ะซื้อเครื่องรางของขลังเขาไปแล้วกี่บาทอาจารย์ญาณทิพย์เขาไม่ได้เก็บตังค์เลยสักบาทหนึ่งทุกอย่างฟรีหมด และอีคางหมู 3,000 มึงว่าไง คางหมู 3,000 ว่าไง คางหมูเดี๋ยวกูจะไปดูที่เขียงหมูกูจะเอาคางหมูมาทำบ้างเดี๋ยวกูจะดูว่าคางหมูอ่ะ เดี๋ยวกูจะมาจานยันบ้างกูจะดูที่จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนคางหมู กรามหมูหรือคางหมูวะกรามหมู กรามหมูหัน มันเอาของฟรีมาลวงของเสียตังค์มึง มึงยังไม่รู้ตัวเลยมันทำทุกอย่างให้มึงฟรีหมดสุดท้ายมึงก็ต้องจ่ายตังค่าเครื่องรางของขลังก็ในเมื่อมึงหลงเขาแล้วมึงได้ปลื้มเขาแล้ว มึงเห็นว่าเขาศักดิ์สิทธิ์แล้วทีนี้เวลาเขาขายอะไรที่เป็นเครื่องรางของขลัง ที่พูดว่าดีว่าเฮงว่ารวยว่าประสบความสำเร็จว่าแก้ดวงป้องกันเวทมนต์คุณไสย ทีนี้มึงก็เชื่อหมดมึงก็ซื้อหมดเพราะอะไร ก็เขาสร้างเรื่องฟรีมาให้มึงก่อนแล้วเขา สร้างความเชื่อมาให้มึงหมดแล้วสุดท้ายมึงก็ไปโง่เสียตังค์แล้วมึงจะมาบอกว่าฟรีได้ยังไงไอ้ของที่เขาทำพิธีให้มึงฟรีเนี่ยเขาก็มาหวังผลจากการขายของให้มึงนี่แหละกูตลกเขียนยงเขียนยันกันบ้านกันเรือนกันผีกันสาง ไร้สาระ ยันไม่มีจริงจ้ายันเดียวที่มีจริงคือยันโครมก็ให้นี่เนี่ยมีจริงจ้าถ้าผัวถ้าเมียมึงเห็นว่ามึงเนี่ยปัญญาอ่อนผัวมึงเห็นว่ามึงปัญญาอ่อนไปหมดเงินหมดทองก็ซื้อกาหมูคางหมูมาบูชาแล้วคิดว่าจะรวยมึงจะโดนผัวมึงยันโครมก็ให้นั่นแหละยันเดียวที่มึงควรได้รับคือยันโครมจ้า ไม่ใช่ยันปลุกเสกเลขยัน ไม่ใช่ยันกันผีกันสางยันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเรียกเงินเรียกทองยันโครมจะเหมาะกับมึง เพราะไม่ตื่น ไม่ฉลาดสันดาน โคตรเพ้อเจ้อเลย กูละงงว่าคนไทยมันไปเชื่ออยู่กับของปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระกันแบบนี้อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ได้ยังไงกูงง ไปเชื่ออะไรกันได้มากมายมหาศาลขนาดนั้น ไปหลงอยู่กับความหลงผิดเห็นผิด กับเครื่องรางของขลังเพ้อเจ้อแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ กูไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นได้ขนาดนั้น กูงง ไม่ไปโหนกระแสพี่หนุ่มทำเรื่องหมอเจนเขาไม่ได้เชิญกู เอาไว้เขาเชิญกูก่อนเดี๋ยวกูจะไป ช่วงนี้กูว่างกูไปได้เอาไว้เขาเชิญกูก่อนเดี๋ยวจะไปให้ ผมเขียนยันรักษาคนแต่ไม่เคยเรียกค่าใช้จ่ายใดๆมันไม่มีหรอกมึงเองก็หลงผิด มึงก็คิดว่าเขียนยันรักษาคนได้แต่ความเป็นจริงมันรักษาไม่ได้ เหมือนวิธีการกูอะกูคิดเองอะกูมีของหนึ่งอัน ของกูสามารถรักษาคนได้ตี9 ทีโรคมึงจะหายหายกูไม่เก็บตังค์ฟรีหายแล้ว ถ้ามึงฟุกหายกูได้ชื่อมะ กูได้ชื่อยิ่งหายเยอะกูได้ชื่อมะได้ชื่อแต่จริงๆหายเพราะกูตีค้องมะ ไม่ใช่หายเพราะมึงไปกินยาไปรักษาโรคไปดูแลตัวเองมันไม่มีหรอกเขียนยารักษาโรคปัญญาอ่อนรักษาได้จริงครับตอแหล รักษาได้จริงไหมมาหากูที่บ้านกูจะจ้างมึง มึงบอกไม่เก็บตังค์ใช่ไหมกูจะจ่ายมึงเคสละ30,000กูเซ็นสัญญากับมึงตรงนี้เลยกูใช้สัจจะความจริงกูให้สัจจะวาจากับมึงหายได้กูให้มึงเคสละ30,000กูจะจ่ายตังค์มึงกูมีลูกศิษย์เป็นมะเร็งเยอะมากมาเขียนยันรักษามะเร็งให้ลูกศิษย์กูลูกศิษย์กูหลายคนเป็นมะเร็งมาเขียนยันรักษามันให้หาย ถ้าหายได้กูให้เคสละ30,000 รักษาหายครับนี่เราไม่ต้องพูดเยอะมาหากูกูจะจ้างมึงมึงพูดก็พูดได้เพราะมึงเป็นคนพูดมึงเป็นคนทำมึงก็ต้องโอ้อวดสรรพคุณมึงว่าหาย มาหากูที่บ้านถ้ามึงเก่งจริงมาเขียนยันให้กูถ้าไม่หายกูจะยันโครมมึงก็ให้มานี่มานี่จากมึงเขียนยันรักษาโรคแล้วหายกูจะยันโครมมึงถ้ารักษาแล้วไม่หายมึงกล้าหรือเปล่ามาท้ากับกู รักษาคนโดนของปัญญาอ่อน มึงพูดว่าอะไร รักษาโรค คนโดนของเรียกว่าโรคเหรอแหม่ กระโถนนี่น่าจะตีเข้าไปให้นะปากไม่มีหูรูด พูดไปเรื่อย อันนั้นเขาเรียกว่าศาสตร์ปัญญาอ่อนอีคนที่มาหามึงก็ปัญญาอ่อนคิดว่าตัวเองโดนของอีคนเขียนยันรักษาโรคก็เรียกว่าปัญญาอ่อนเพราะคิดว่าไอ้นั่นเป็นโรคปัญญาอ่อนเจอกับปัญญาอ่อนอีคนปัญญาอ่อนมาอุ้ยไก่คนปัญญาอ่อนรักษาอุ้ยต่างคนต่างอุ้ยก็เลยอีคนปัญญาอ่อนบอกว่าป่วยก็เลยโดนของอุ้ยหายอีคนรักษาอุ้ยหายจริงเหรออุ้ยตายแล้วฉันวิเศษจริงๆยันฉันศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาคนป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บจากการโดนของให้หายได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนปัญญาอ่อนเจอกับคนปัญญาอ่อนเหมือนหมอรักษาคนบ้าคนป่วยคิดว่าตัวเองเป็นหมอก็เลยไปรักษาคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลบ้าอีกคนหนึ่งอีคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลบ้าก็เข้าใจว่าตัวเองป่วยอีหมอที่เป็นคนป่วยในโรงพยาบาลก็คิดว่าตัวเองเป็นหมอต่างคนต่างรักษากันหมอบอกหายแล้วนะหมอที่เป็นคนบ้าบอกหายแล้วนะอีคนป่วยที่เป็นคนบ้าก็บอกอ๋อหายจริงๆด้วยดีขึ้นกว่าเดิมเลยคนบ้าเจอกับคนบ้ากูก็ไม่แปลกใจบ้ากับบ้ามาเจอกันก็เลยคิดว่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บสงสารมึงว่ะมึงก็ควรจะไปโรงพยาบาลบ้านะไปเขียนในโรงพยาบาลน่าจะเหมาะกว่ามีคนให้มึงรักษาเยอะเลยคนในนั้นโดนของเยอะหลายคนก็คิดว่าลูกหลานตัวเองเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลบ้าไปส่งโรงพยาบาลบ้าคิดว่าโดนของนั่นนะมึงควรไปเขียนยารักษาเขานะเพราะคนในโรงพยาบาลบ้าส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าโดนของกันเท่านั้นแหละมึงช่วยไปเขียนให้เขาหน่อยคนในโรงพยาบาลบ้าจะได้น้อยลงหมอจะได้เหนื่อยน้อยลง ไปกูแนะนำไปซะ ไปอยู่กับยานทิพย์ก็ได้ที่นี่ไม่มียานทิพย์ที่นี่มีแต่ยานตรงเตง กูแนะนำยานทิพย์นะจ๊ะ ไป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  แนะนำยานทิพย์ที่นี่ไม่มียานทิพย์มีแต่ยานตรงเตง ไปเขียนยันกับมันเพราะมันก็เขียนยันเหมือนกัน หาหมอแนะนำ สุขภาพจิตเริ่มไม่ค่อยดีแล้วกูว่า เขียนยันรักษาโรคอีเลี่ยงเดินเรื่องโดนของมันเรื่องปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อ มึงก็เชื่อว่าเขาโดนของจริงๆ เพ้อเจ้อ โคตรปัญญาอ่อน ผมเป็นบ้าช่วยคนได้บ้างอย่างน้อยไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอกุศลสิ่งที่มึงทำมาเรียกว่าอกุศลการที่มึงเขียนยันแล้วคิดว่ารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้มันเป็นความเชื่อผิดเป็นความเห็นผิดแทนที่เขา ขาดเขาเบาปัญญามามึงจะพูดให้เขาเกิดปัญญามึงกลับไปทำให้เขาหลงไหลได้ปลื้มในเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ของมึงที่ทำให้คนหลับไหลมึงกำลังสร้างโมหะให้คนมึงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามึงกำลังทำลายตัวเองอยู่การที่มึงสอนผิดพูดผิดแล้วลากคนไปสู่ความเห็นผิดมึงกำลังสร้างเหตุแห่งการลงต่ำของตัวเองมึงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมึงกลับมาบอกว่าสิ่งที่มึงทำเรียกว่าดีกลับไปพิจารณาตัวเองใหม่นะถ้ามึงจะคิดว่าแบบนั้นดีก็แล้วแต่มึงกูเตือนมึงแล้วกูชี้โทษมึงแล้วถ้ามึงจะไม่ฟังก็เรื่องของมึง ช่วยได้ไม่ได้ให้หลง ก็การที่มึงช่วยได้เนี่ยเรียกว่าหลง มึงคิดว่ายันสามารถทำอะไรช่วยเหลือคนให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาได้มึงกำลังเอายันมาเป็นวัตถุเหตุ ทั้งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีอะไรบันดาลแต่มึงกำลังเอายันไปบันดาลกรรมกูสอนมึงแล้วนะมึงจะฟังหรือไม่ฟังก็เรื่องของมึง แล้วแต่มึงจัดการตัวมึงเองเพราะวิบากกรรมเป็นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู ถ้ากูสอนแล้วมึงไม่ฟัง มึงอยากจะทำต่อไปก็ตามนั้นกูบังคับมึงไม่ได้ รับโทษรับภัยของตัวมึงไปเองไม่เกี่ยวกับทางนิพพาน แต่มึงกำลังพาคนไปนรกด้วยของมีจริงไหมไม่มีจริงเวทมนต์คุณไสยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรพวกนี้พวกของเขิงขังอะไรเวทมนต์คุณไสยเพ้อเจ้อทั้งนั้นคิดเองเออเอง บางคนเนี่ยไปเข้าใจผิดคิดว่าเวทมนต์คุณไสยเหล่านี้ไม่ใช่ทางนิพพานใครๆก็ทำได้เข้าใจผิดอย่างมากมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่ทางนิพพานมันไปนิพพานไม่ได้แล้วมันจะลากไปสู่นรกด้วยเพราะมันเป็นความเห็นผิดใครไม่เจอมาตัดสินใจได้ยังไงมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เคยเจอกูเคยเป็นหมอดูมาก่อนกูเคยเป็นหมอผีเขียนยันเขียนหูมาก่อนมึงอีกกูจะบอกให้มึงอย่ามาพูดว่ากูไม่รู้ กูทำพิธีกรรมมามากกว่ามึงอีกลูกศิษย์กูก็มีมากกว่ามึงความปัญญาอ่อนที่มึงเคยเจอมาน่ะกูเนี่ยปัญญาอ่อนมาก่อนมึงอีกมันเป็นความเห็นผิดถ้ามันเป็นความเห็นถูกต้องทำไมกูไม่ทำต่อล่ะก็กูเลิกทำเพราะมันเป็นความเห็นผิดมันไปคนละทางกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่งั้นกูจะมานั่งสอนให้คนเลิกงมงายทำไมล่ะ เคยช่วยคนรอดมากี่คนมึงอย่ามาตอแหลว่ามึงช่วยคนรอดถ้ามึงจะเอาคนรอดแบบความเห็นผิดกูเนี่ยทำมามากกว่ามึงเยอะไม่งั้นกูจะมีตังค์ละสมัยหมอดูอ่ะเพราะกูช่วยคนรอดนี่แหละเข้าเลยเงินมาเอาเงินมาประเคนให้กู ธุรกิจรอดกูก็ทำ ขายที่ดินกูก็ทำ มึงอย่ามาพูด อย่ามาเก่งกูเก่งกว่ามึงเยอะหลักความดีหาอะไรหลักความปัญญาอ่อนนะสิ เพ้อเจ้อคิดเอง ว่ามึงเก่งเป็นคนทำให้เขาแต่ความเป็นจริงมันเป็นวิบากกรรมของเขา เขารอดก็เพราะตัวเขาเอง เขาดีก็เพราะตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับมึงเลย ยันมึงไม่ได้มีผลหาอะไรกับใครเลย ไม่เกี่ยวกับคิดเงินหรือไม่คิดเงินแต่มึงกำลังหลงผิดคิดว่ามึงช่วยคนอื่นได้ แต่ความเป็นจริงมึงไม่ได้ช่วยใครได้เลยเขาช่วยตัวเขาเอง มึงก็ไปมโนเพ้อพบคิดว่าตัวเองช่วยได้เพ้อเจ้อ คิดเองทั้งนั้น มโนเพ้อพบหลงตัวเองคิดว่าตัวเองดีตัวเองเด่นเขียนยันช่วยเหลือคนได้ พอกูเหนื่อยจะพูดขี้เกียจพูด รำคาญ มึงจะไปไหนก็ไปไป ไม่ต้องมาคุยกับกูกูรำคาญเสียเวลา มึงอยากจะหลงเพจอยากจะทำหาแล้วก็ทำไปเถอะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อคุณก็เรื่องของมึงไงกูไม่ได้มึงเชื่อกู ไม่เชื่อก็ออกไปไม่ต้องมานั่งฟังกูมึงจะมานั่งพูดทำหาอะไรล่ะ ใส่หัวกระบาลออกไปไม่เชื่อกูแต่มานั่งฟังกูอยู่ได้ อีนี่ก็ปัญญาอ่อน นี่แหละคนตื่นธรรมนี่แหละกูทำไมล่ะ นี่แหละตื่นไหมล่ะ เวลากูด่ามึงหลับลงไหมล่ะ หลับไม่ลงหลับไม่ลงก็ตื่นไง ใส่หัวกระบาลออกไปเลยไม่ต้องมาวุ่นวายกับกูออกไป มึงนะควรจะไปอยู่กับยานทิพย์นะ ยานทิพย์นี่คือยานอวกาศนะ ยานทิพย์ยานที่ไม่มีจริงยานมโน ไปจ้าไป ออกไปซะไปอยู่ด้วยกันไปอยู่แก๊งเดียวกันนะแก๊งมึงกับแก๊งมันนั่นน่ะ แก๊งยานแก๊งหลงตัวเอง ยานเดียวที่กูนับถือคือยันโครมจ้า กูศรัทธาเดียวศรัทธายันโครมยันอื่นกูไม่นับถือปัญญาอ่อน ยันเดียวที่กูนับถือคือยันโครมจ้ายันโครมก็ให้ กูชอบ หงายท้องดี ผู้วิเศษ ตาลิงถือลูกท้อ ฝากดวงไว้กับอาจารย์ได้ไหมครับมาฝากไว้ทำหาอะไร กูไม่รับหรอกฝากดวงเอาเงินมาให้กูนี่กูรับฝากเอาดวงมาฝากทำไมดวงถูลู่ถูกังแบบพวกมึง ดวงเพ้อเจ้อดวงปัญญาอ่อนดวงล่มจมแบบพวกมึงกูไม่เอาหรอกเอาเงินมาฝากนี่กูเอาดวงกูไม่เอาเสียเวลา ไร้สาระ ดวงแดงเดิงอะไรเพ้อเจ้อเท่านั้นดวงหลักร้อยฝากดวงหลักร้อย อีสันดานอีกบาทเดียวหลักพัน แหมฝากดวงหลักร้อยกูงงมากเลยคนก็ไปเชื่อฝากดวงหลักร้อยราคาเท่าไหร่อาจารย์999 บาท หลักร้อยแบบใด บาทเดียวหลักพันไอ้สันดานแหมฝากดวงหลักร้อย นี่ไปอยู่กับยันโครมเลยจ้า เนี่ยอันเนี้ยสมควรกับการโดนยันโครมก็ให้ ควรยันโครมมากๆเลยหลักร้อยอีกบาทเดียวหลักพัน ก็โง่ปัญญาอ่อนไปฝากดวงกับมัน เนี่ยควรจะยันโครม กูบอกเลยโอ้ยตาย ฝากดวงหลักร้อยอีกบาทเดียวหลักพัน999 บาทตาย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  คนเชื่อเนี่ยกูแบบกูงงใครเอาดวงตัวเองไปฝากไว้ในหลอดแก้วนี่มึงฝากดวงหรือฝากอสุจิเนี่ยฮะฝากไว้ในหลอดแก้วนี่ประดุดฝากอะไรนะฝากลูกเขาเรียกอะไรฝากมดลูกเขาเรียกว่าฝากอะไรวะเขาเรียกอะไรทำกิฟต์อะมึง เอาไว้ในหลอดแก้วเอาดวงไว้ในหลอดแก้วกูนึกว่าไข่ผสมกับอสุจิอยู่ในหลอดแก้วสันดานกูว่าไม่ใช่มวลสารหรอกมวลน้ำไม่ใช่มวลสาร มวลน้ำ กูเห็นแล้วกูขำทำอย่างกับฝากครรภ์ ทำกิฟ เหมือนจะมีลูก กูงงฝากดวงไว้ในหลอดแก้วกูเกิดมาไม่เคยเจอ หมอดูอะมึงกูจะบอกให้เทคนิคมันนะ มันจะสร้างวิธี ทำให้มึงน่ะเชื่อ ด้วยวิธีการที่มึงไม่เคยผ่านพบก่อนในโลกนี้ อะไรก็ตามที่คนอื่นไม่ทำมามึง มันจะทำ เมื่อมันทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าพิธีแบบเนี้ยใครก็ทำไม่ได้ ใช่ก็มันมีตังทำไงมึง มันรวย มันก็ไปทำพอเวลามันทำแรกๆมันก็ลงทุน ตาหลังมันก็คืนทุน เพราะอะไรมึงเชื่อ มึงปัญญาอ่อนไปเชื่อมัน อีกหน่อยมึงจ่ายตังมันจากเมื่อก่อนมันเสีย มันขาดทุน ปัจจุบันมันก็คืนทุน อนาคตได้กำไร เรียงตามลำดับเลย มันเป็นวิธีการลงทุน แรกๆขาดทุน ตาหลังคืนทุน ตาหลังกำไร มึงดูเกมการตลาดมันไม่ออกหรอกกูนี่ดูออกเพราะกูเป็นมาก่อน นั่นแหละลักษณะของผู้วิเศษ แรกๆเขาต้องลงทุนให้มึงเชื่อ จะเสียเท่าไหร่จะยอมเท่าไหร่ทุ่มทุนสร้าง ให้มึงเชื่อให้มึงยอมทุกอย่างเพราะอะไร เขาทำทุกอย่างเพื่อให้มึงเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มในความสวยงาม ในความวิจิตรพิสดารในความใหญ่โต ยอมจ่ายเงินทุกบาท ตะหลังมามึงก็เริ่มซื้อของเขา เขาก็เริ่มคืนทุนตะหลังมายิ่งจัดพิธียิ่งมีพิธีกรรมขายของ ยิ่งขายของเครื่องรางของขลังเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งได้ตังค์ได้ตังค์จากคืนทุนก็ตะหลังก็กลายเป็นได้กำไร เมื่อได้กำไรก็เอากำไรไปเสวยสุข เอากำไรไปใช้ชีวิตเอากำไรไปทำพิธีต่อยอดต่อทางจนได้เงินทองเข้ามา มันเป็นวิธีการหลอก เอาความเชื่อเพ้อเจ้อของมึง เอามาเป็นเหตุแห่งความร่ำรวยเงินทองของตนเอง แล้วการเป็นอาจารย์พิธีกรรมเหล่านี้มันดี คนเชื่อคนโง่มันเยอะ จ่ายก็จ่ายเยอะจ่ายแพง มึงโดนมันหลอกขนาดนี้ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำ มันมีเหรอฝากดวงแล้วดีขึ้นใครพิสูจน์ได้